ใครหารถคันใหญ่นั่งสบาย 7 ที่นั่งครับ ราคาแสนกว่าบาทนะ ต้องบอกว่านี่แบรนด์ Chevrolet Captiva ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุด 2.4 LTZ ครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะตัวนี้นะ ปี 2011 ครับ วิ่งแค่ 160,000 โลนะฮะ คันนี้เป็นรถ turn จากลูกค้ามานะ ลูกค้าใช้มา 10 กว่าปีนะครับ ไม่มีปัญหาจุกจิก ลูกค้าเข้าที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์ที่อยู่ตรงวิภาวดีนะฮะที่ทำเกี่ยวกับเชฟโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีใบเสร็จต่างๆ อยู่ข้างในรถนะฮะ บอกเลยว่า ขับดีปัญหาจุกจิกน้อยมากเขาบอกนะครับแล้วต้องบอกว่าเป็นรถที่สมรรถนะเนี่ยคือดีมากๆนะฮะสีขาวด้วยนะฮะรถประวัติดีไม่มีชนหนักน้ำท่วมใดๆนะครับ แล้วปัจจุบัน turn มาเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลย เพิ่งได้มาขับดี แอร์เย็นช่วงล่างดีนะฮะลูกค้าเขา service ตามระยะตลอดนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าครับตัว LTZ นะก็คือตัวนี้มันจะมี Captiva มันจะมีหลายรุ่น มันจะมี L LSX LT แล้วก็ LTZ ถ้า LTZ เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ท็อปสุดนะฮะ และตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นก็คือเป็นตัว Flex Fuel เป็นรุ่นที่เขาออกมาให้เติม E85 ได้นะฮะ ตอนนั้นเป็นรุ่นใหม่เลยที่ออกมา คือปกติเติม E20 ก็ว่าเจ๋งแล้ว อันนี้เติม E85 ได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะฮะ 168 แรงม้าครับ ด้านหน้าก็ต้องบอกว่ารถพวกนี้ล้านกว่าบาทนะ ป้ายแดงนะ ระดับยุโรปเลย รถนี้ขับดีมากนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอน ไฟตัดหมอกมีมาให้ฮะ ดูยังไงว่าเป็น LTZ ดูล้อ ล้อ LTZ จะเป็น 5 ก้าน 5 ก้านขอบ 19 นิ้ว ขอบโคตรใหญ่เลย ยาง 235/50 ตัวยางเนี่ย เป็นยางของ Continental Ultra Contact นะฮะ ตัวนี้เป็นยาง SUV ตัวปียางครับ ปี 2019 ครับ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะ ดอกยางเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะฮะ คือไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ รถ 10 กว่าปีวิ่งแค่160,000เท่านั้นนะครับ สวยเลยนะ สภาพเดิมๆทั้งหมดนี่ ข้างๆครับ 7 ที่นั่ง นั่งสบายนะฮะ ตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวปรับพับไฟฟ้าได้ครับ ฟิล์มนะ เป็นฟิล์มประหลอดนะฮะราวหลังคามีมาให้ ขอดูยางหลังหน่อย ยางหลังก็เป็นยางซีรีส์เดียวกันนะ ขอบ 19 เหมือนกันนะครับ นี่ 2019 นะฮะ แต่ยางก็ยังใหม่ๆนะ คือลูกค้าไม่ค่อยได้วิ่งนะ มา turn รถของเรานะครับ นะ ก็แสนกว่าบาท ถือว่าเกินราคานะ ถ้าพูดถึงสมรรถนะเขา จุดเด่นเขาคือตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า Flex Fuel นะฮะคำว่า Flex Fuel คือเติม E85 Ethanol ได้นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะ ก็ สวยอ่ะนะด้านหลังโคมใส ลมดำนะฮะ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่3นะฮะเซ็นเซอร์มีมาให้นะครับ ปลายท่อคู่โครเมียม diffuser ท้ายตัดด้วยสีเงินนะฮะ และนี่ฮะภายในเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมด3แถว7ที่นั่งครับ สวยเลยสภาพนะ10กว่าปีอ่ะลูกค้าบอกใช้มาตลอดนะอยากได้คันใหม่เท่านั้นนะที่ขาย นี่มีแกะฝาท้ายนิดนึงนะมีแกะทำสีลูกค้าแจ้งมาว่ามีแกะทำสีครับแต่ว่าเราดูโครงสร้างดูตะเข็บครับซ้ายขวาเห็นไหมเม็ดอาร์ค2เม็ดตรงนี้นะเมื่อกี้ฝั่งนู้นก็มีอ่ะไล่ลงมาครับยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีชนหนักนะฮะ และนี่คือ7ที่นั่งนะพับเบาะราบอย่างนี้ พับง่ายเลยนี่เวลาพับปุ๊บเนี่ยมันราบแบบว่า นี่มันราบอย่างนี้เลยครับ วางของได้ง่ายครับ ช่องใส่ของ แม่แรงบล็อกขันล้อแล้วก็ใส่ของได้ใส่รองเท้าได้นะฮะมีตรงนี้อีกช่องหนึ่ง นะฮะนี่ช่องใส่ของเหมือนกันนะครับเป็นฝาปิด โอเค ช่อง power outlet ชาร์จไฟมีครับ แอร์แถวที่3มีนะครับเปิดปิดแอร์ตรงนี้ได้นะฮะนี่เร่งแรงลมแอร์ได้นะครับ โอ้ใหม่จริงนะก็ รถ10กว่าปีแล้วนะครับแสนกว่าบาทนะใครอยากได้รถที่คุ้มค่าใช้งานดีนะเดินทางไกลได้นี่คันนี้เลยนะ เป็นไง สภาพรอบคันต้องบอกว่าสีเนี่ยมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะตามการใช้งานอันนี้เลอะเฉยๆอันนี้เลอะขัดออก แต่ว่าไม่เยอะมากครับริ้วรอยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ นะแต่ก็มีบ้างนะอันนี้ผมได้มาปุ๊บผมรีวิวเลยไม่ได้ไปทำสีไม่ได้เก็บงานเบาะทำอะไรเลยยางก็ยังเดิมๆเขาเลยแต่ขอดูยางเพื่อความชัวร์ว่าไม่ได้มีเปลี่ยนยางมา เนี่ยนี่ก็ยางชุดเดียวกันนะฮะ โอ้โหภายในครับ ภายในรถล้านกว่าบาทก็ต้องหรูอยู่แล้วนะนี่ นะแผงประตูบุด้วยหนังกระจกไฟฟ้านะฮะเซ็นทรัลล็อกนะครับช่องวางของลำโพงดอกเล็กอยู่ตรงนี้ นี่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะฮะ แล้วก็กุญแจเป็นกุญแจพับนะครับแล้วก็มี ปุ่มปลดล็อกนะฮะ พวงมาลัยครับ3ก้านครับ4ก้านเนาะแล้วก็มี multifunction ครับมีแอร์แบ็กครับ ดูเรือนไมล์หน่อยเดี๋ยวนะปิดไฟตรงไหนนะ นี่ปิดไฟให้มันสว่างขึ้น 161,000 โลครับไมล์แท้นะฮะรถ ต้องบอกคุณลุงแล้วกันคุณลุงเขาอายุ60แล้วนะครับก็ขับคันนี้มา10กว่าปีนะฮะบอกเลยว่าเขาเป็นรถที่เขารักนะฮะไฟต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรนะไฟเครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีโชว์นะครับคือคุณลุงใช้ตลอดแอร์เย็นมากนะครับนะ คุณลุงก็อยากได้รถคันใหม่เท่านั้นนะครับ โอเคมาดูจอกลาง จอกลางก็มีเสื่อมสภาพบ้างนะมีเหลืองๆบ้างนะครับเราขายตามสภาพนะครับนี่ก็จะเป็นจอเดิมๆเขามี navi ด้วยนะเนี่ย มี navigator อ๋อเป็นจอ touch screen นี่เห็นไหม จอ touch screen ได้นะครับแต่ว่าตัวจอเสื่อมหน่อยนะตัวนี้ผมขายตามสภาพนะครับ เป็นไง นะ เมนูต่างๆนะ MP3 ได้ Navigator ได้นะครับ Setting นะครับ นี่นะ ลองเล่นกันดูนะตอนนั้นเป็นรุ่นท็อปของ Captiva แล้วนะตัวนี้ อันนี้เป็นนาฬิกากลางครับมีมาให้นะ แล้วก็มี วิทยุ Chevrolet เดิมๆใส่เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับใส่ CD ได้ นะฮะปุ่มต่างๆเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นแอร์ครับหมุนแรงลมแอร์ตรงนี้ นะครับปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้นะฮะโหมดแอร์อยู่แถวนี้ auto มีโหมด auto ช่องชาร์จไฟเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ ปุ่ม Eco Mode นะครับช่วยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็นี่เป็นช่องใส่แก้ว2ช่องครับ นะก็ ออปชั่นครบนี่ที่เท้าแขนกล่องใส่ของตรงกลางนะฮะ โอ้โทษทีแพนดูภายในเป็นโทนดำหมดเลยนะ สภาพดีนะผมบอกเลยว่านี่เบาะหนังผมไม่ได้ไปปรับปรุงอะไรเลยดูสภาพก่อน ยังใหม่อยู่เลยนะแล้วไม่ต้องขาดด้วยนะไม่มีขาดปีกเบาะไม่ขาดเลยมีแค่นี้รอยนิดหน่อย เนี่ย นะฮะรถ บ้านน่ะรถบ้านที่คุณลุงใช้นะฮะ สภาพดีนะครับอันนี้ให้ดูแบบเดิมๆเลยว่าคือสวยอยู่แล้วนะฮะ ด้านหลังกว้างนะครับเบาะแถว2นี่นั่งไปเลย 3-4 คนนะฮะ เป็นไงกว้างมากนะครับ แถว3ดูยังเดี๋ยวขอเปิดแถว3ให้ดูก่อน เบาะสวย นี่ปอนดึงไปเลย โอเคนี่ดึงขึ้นมา นี่ฮะ7ที่นั่งครับให้ดู ว่าเบาะสวยนะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้นะ ตัวนี้ไปดูเครื่องยนต์หน่อยครับ ก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็นเครื่องยนต์168แรงม้าเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซินนะครับตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องเบนซินนะฮะมันจะมีดีเซลด้วยนะ Captiva นะก็เติม E85 ได้ครับตัวนี้เป็น Flex Fuel นะครับออกมาใหม่ในปี 2011 นะครับ นี่ฮะสภาพห้องเครื่องนะครับสภาพเรียบร้อย น็อต เดิมอยู่นะฮะเนี่ยรูกลมสวยน็อตยังเดิมอยู่นะครับน็อตฝากระโปรงนะมีแกะทำสีบ้างนะครับ นะ รูยังกลมสวยนะครับลองดู นี่ฮะ แต่ไม่มีชนหนักนะนี่รูยังคงสวยนะครับมีแกะทำสีบ้างนี่นะฮะ ดูโครงสร้างด้านในหน่อยฮะว่าไม่มีชนหนักถึงด้านในนะ แล้วก็มาดูคานหน้าครับนี่ชุดแต่งคานหน้าต่างๆรูยังกลมสวยติ๊กเกอร์ป้ายมอกนะครับ นะ แสนกว่าบาทคุ้มนะผมบอกให้ผมไปลองขับแล้วขับดีขับดีมากนะครับ Captiva เนี่ยเป็นรถที่แบบขับดีจริงๆนะฮะมีข้อเสียอย่างเดียวราคามันตกนะฮะแล้วก็ศูนย์บริการก็ไม่มีแล้วด้วยนะครับอย่างตอนนี้ ที่เข้าไปบ่อยจะอยู่อะไรนะ เป็นศูนย์ที่เคยเป็นศูนย์ Captiva ครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ฟอร์ดอยู่ตรงวิภาวดีนะลูกค้ามีบิลใบเสร็จเดี๋ยวผมดูให้เลย ปอนมาทางนี้แป๊บนึง ดูหน้ารถเลยหน้ารถเลยนี่ จะบอกว่ามันมีการ service อยู่ตลอดอันนี้เป็นคู่มือต่างๆนะครับ นะแล้วก็ นี่ นะฮะ Cockpit B Quick นะครับลูกค้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนยางที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประกันชั้น 2 บวกลูกค้าทำไว้นะฮะ และ นี่ ไงศูนย์นี้บริษัทพระนครยนตการนะครับอยู่ตรง จตุจักรเนาะวิภาวดีนะครับเนี่ยลูกค้ามีการเข้าตลอด นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอันใหญ่ๆเลย วาล์วโซลีนอยด์ราวไอรีไอเสียเนี่ย 3-4 พันเนี่ย 7-8 พันเนี่ยรวมค่าอะไหล่ 7,000 กว่าบาท นะครับเนี่ยลูกค้าก็เข้าตลอด นะฮะ นี่ก็รายการอะไหล่ นะครับ นี่คือประวัติทั้งหมดที่ลูกค้าเข้าที่ศูนย์พระนครยนตการนะครับอยู่ตรงวิภาวดีตรงนี้ก็ ทำเชฟนะ เนี่ยเป็นไง นะครับ ก็มีประวัติชัดเจนนะแล้วก็ลูกค้าใช้คนเดียวนะ10 กว่าปีนะคันนี้ นะฮะต้องบอกว่า โอ้โหลูกค้าบอกว่าเป็นรถที่ขับดีมากนะครับนะบอกเลยว่าใครหารถดีๆขับนะในราคาไม่ต้องแพงมากก็ได้ตัวนี้นะ โอเคภาษีอะไรต่อแล้วปี69เลยนะครบถ้วน นะสนใจคันนี้นะราคาเพียงแค่ 199,000 บาทนะครับสนใจอยากจะพูดคุยราคาโทรมาคุยกันได้นะ 087-440-8888 นะครับดูรถที่โยรัชดา BYBANK พระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ